โอ้ สำหรับการทำอาหารไก่นะครับ ของเราก็จะมีอยู่ 2 3 1 2 3 4 5 5 5 6 5 ถึง 6 อย่างนะครับ ขั้นแรกก็นะครับ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แล้วก็ใบกระถินนะครับ ใบกระถินหญ้าหวานอิสราเอลและใบกระถินมาสับรวมกันเลยนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ ประมาณนี้ ให้ละเอียดนะครับ คืออาหารอันนี้ อาหารตัวนี้คือต้นทุนต่ำจริงๆนะครับ ก็คือ เราปลูกไว้แล้วก็ไม่เสียสักบาทนะครับ ปลูกไว้ไม่เสียสักบาทเลยนะครับ เป็น เอามาผสมกันนะครับ
แล้วสำคัญนั้นก็ไม่ได้
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ ใบอะไรคะนี่
ใบกระถิน
ใบกระถินนะคะ
ค่ะ
ใบกระถิน แล้วอันนี้คือ
อ้อย
ไม่ใช่อ้อย อันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอลนะครับหญ้าหวานอิสราเอล
ย่าว่ะ
ใบกระถินเราก็
เอามาหมัก
เอามาหมักนะครับ เอามาหมัก ลงในนี้เลย เนี่ยทำแบบนี้ก่อนนะครับเนี่ย ลูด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 ออก ลูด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 ออกค่ะ โอเคเนี่ย ใบกระถินมันจะประมาณนี้นะครับ
ปลดลง
แล้วมันไก่มันก็จะจิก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 กินนะครับ ตอนนี้
เลเกอร์ อะไรค่ะ
เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะคะ
ถ้าเรามีเวลาเราก็ทำไว้เยอะเลยนะครับ
สีเวลา หรือใส่ เอามือดึกเลย มากินมือหนูนะ
มาถึงแล้วนะครับ ทีนี้
จะมากินมือหนูนะ
ประตู หิวหรือยัง เด็กๆเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เจ็บแรก
น้องไม่ต้องเข้ามานะลูกไม่ต้องเข้ามานะ
อาหารประจำ
อ๋อเดี๋ยวคุณพ่อล่อมันก่อน ล่อมันก่อนล่อมันก่อนถอยถอยถอยออกไปก่อนน้องจ๋านะถอยออกไปเดี๋ยวมันจะเปื้อนลูกถอยออกไปก่อน พอจะล่อมันไปทางนู้น ไปนู่น นู่นเลย ไปนู่นหมดแล้วนะครับนู่น
เอาอีก เอาอีก
พอเอาอาหารก็มาก่อน วันทูทีลม ฝนเพิ่งตกมาใหม่ๆนะครับมันก็เลย แฉะนิดนึง
เอาไปโดจะปิดประตูโดดู เอาเดี๋ยวรอหน่อย
เรามาเก็บไข่นะครับ คือเอามาฟองเดียวนะครับให้เพื่อนๆดูว่า ไข่มัน
มันเอามาจากในเล้าไก่
เอามาจากเล้าไก่นะคะ เอาไป เดี๋ยวจะกระเทาะให้ดูเลยนะครับว่า เดี๋ยวจะทุบให้ดูนะครับว่ามัน จะสดขนาดไหนนะครับสำหรับ ไข่ ที่ กินแต่อาหารธรรมชาตินะครับ
สวัสดีครับวันนี้
รายการพี่จ๋าพารีวิว
เราจะมาทดสอบกันว่าไข่อินทรีย์เรานะจะมี
หน้าตาเป็นยังไง
ข้างใน หน้าตาเป็นยังไงข้างในเป็นยังไงนะครับ
โอเค เห็นนะครับดู
แกะเลย
ก่อน
ฟองหนึ่งนะครับ
ฟองหนึ่งแล้วก็
ไม่ แกะก่อนทุบทุบ
แกะ
ทุบตึ๊กแล้วค่อยแกะ แรงกว่านี้อีก แกะทีนี้นะแกะหนึ่งสองสาม เอานิ้วจิ้มสิลูกเอานิ้วจิ้มตรงนี้แล้วดึงออกจากกัน โอ้ ดูไข่นะครับ สังเกตไข่โอ้ดูดิดูดิดูดิ ดึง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 เป็นวุ้นสวยงามนะครับให้ดูดิ ตัวแดงๆนี่ครับมันจะเกี่ยวกับพวกไอ้ใบกระถินที่เราให้กินนะครับ
นี่ไง
น่ากินนะครับ
แต่พอถ่ายแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีคนสั่งไข่เยอะ
สั่งเยอะก็เราก็ผลิตวันต่อวันอยู่แล้ว
โอ้ย
แต่พ่ออย่าเพิ่ง
ขอเจาะขอ
ถึง ดูการเป็นวุ้นนะครับการเป็นวุ้น เดี๋ยวนะครับ
ลงแอป TikTok เดี๋ยวไหมเนี่ย
โอ๊ยพอแล้วมันจะไม่ได้กิน ลูกยานั่นไม่ได้กิน
<laughs>
มันก็แต่ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน
มันมีลูกไก่
สำหรับการรีวิววันนี้ก็จบเพียงแค่นี้กันนะครับ